ร้านเกมคุณภาพราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Steam Gift Code Minecraft และอีกมากมาย เพียงคุณกดไลค์ Fan page แล้วมาเจอกันค่ะ สนับสนุนโดย GamerGuy.SHop
But I need to tell you something. Really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to? I really, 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 really like you. And I want you.
เฮนโยโยโย่ก็ต้องขอสวัสดีเลยนะคะนี่เราสู่เกม Minecraft นะคะอยู่กับเฟซจุงเองก็เล่นกันนะอยู่ใน Play Hunger Game นะคะ โอเค ไม่ได้เล่นนานคิดตึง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  คิดตึงที่สุดเลย ก็ใจไหมโอ้ยอย่าตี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  นะคะเฟซก็เล่นสาย barbarian นะคะอี ใส่รักที่สุดในห้าพันโลกเลย อืม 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 ฮันโน ฮันเน่ฮันนี่ ปั๊บ โอเคปั๊บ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 อาจจะเล่นไม่ไหลลื่นนะคะอาจจะกัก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 นิดนึง อ่านั่นแหละหน้าตาดีนะ ปั๊บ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 โอเคไปกันต่อ อี อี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  ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ เอาใครเขามาด้วยไปแล้ววะ โอ้ยอย่างไวอ่ะพูดเลย ไปลงมาข้างล่าง อ๋อนั่นไง I see you dude Lady cool คูกูกูกู เจออีกแล้วสายยกนะเบื่อเบื่อ สายยกพี่ละเบื่อเบื่อ เอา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 ยังไงยังไงยังไง เขาว่ามางี้ว่ะกำกำ อุ้ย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 อย่าอย่าอย่า มามามาเจอได้เจอได้เจอได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปึ๊บจึ๊บ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจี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  มาวัดกันไปเลยวัดกันไปเลย แหกจะตายดิ กูก็จะตายเนี่ย อ๋อมามา มึงมาเลยสหายมึงมามึงมาสหายเลย โอ้ย เอามามาจะเอามาจะเอา สักทีสักทีเขาไม่ได้ให้นั่งตกปลาเว้ยเข้าใจอะ เข้าใจปะ มามาเจอได้เจอได้เจอได้ลงมาเลย Hack What the freak เขาว่าเราแฮกอะอีกแล้วเหรอ เจอได้ เจอได้ก็บอกว่าเจอได้ไง เจอได้ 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 เขาบอกว่าเจอได้ว่ะกำ เขาว่าเจอได้ Thank guys Thank guys See you เขาว่าแฮกบ่อยจังวะ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า ก็ว่า เราก็ว่า นั่นไง เจออีกตัวหนึ่งละ เจอได้นะครับแม่ เราไปบุกให้เขาไอ้นี่เนาะ โอเค โอเค จี จี guys ทิ้งขยะหน่อย โอเค แอปเปิลที่รักของเรานะคะ แล้วก็มีดาบ ดาบ ดาบ ดาบไปไหนอะอ๋อนี่ไง ปั๊บปั๊บปั๊บทิ้งไป ทิ้งไป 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 โอเค เราไปตรงกลางกันดีกว่า อุ้ยทำไมมัน มัน มันเร็วไปหรือเปล่าวะ เขาว่าน่าจะโหดนะ เราเก็บไปได้แค่สามเองอะ ดาบแล้วก็กากๆเลยเว้ยแก จริงๆนะ แอมโรส ไม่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 นบนบ โรเซอร์เหรอ บ้า เรานี่สิโรเซอร์ของจริง โอเคค่ะ เขาอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจะเอ็นนิดนึง ไป let's go เฮ้ย เจอละ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ต่อไปก็ ไปก็นะคะ โอเค เขาอยู่ตั้งร้อยกว่าบล็อก เราไม่น่ามีใครไปเอา supply drop แน่นอน รับประกันจากใจนะ ตอนนี้ค่อนข้างเล่นดีพอสมควรนะคะ ก็ไม่อยากให้มันหลุดมือไปง่ายๆแน่นอน โอ้ยแล้วดาบเช็คด้วยไม่เล่น โอเค ต่อไปเราก็ รอเขามานะคะ รอเขามาอย่างเดียว โอเค ตรงนี้มี enchantment table ก็นิดนึง protection ลงมา พาไปหาเขาเลยแล้วกัน เขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมากกว่านะ อืม เฟซว่า เชดมันยังไม่ refill เลย มันเหลือแค่นี้แล้วอะ นั่นไงเจอละ อุ๊ย อย่ายิง <laughs> เขาว่ามางี้ว่ะแก <laughs> ไปทำไปต้องทำอะไรผิด <laughs> โอเค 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 โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการตกในครั้งนี้ โอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้อยู่จุดกับคัดทีมแล้วด้วย อ่า แล้วก็มีคลิปอยากจะลงร้องเพลงเพลงหนึ่งก็นะ ต้องอยากลงมากเลยก็ขอลงหน่อยนะ โอเค ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย